สวัสดีครับวันนี้ผมมาแนะนำนะครับระบบ ที่นะครับใช้ในเรื่องของการนะครับบันทึก รายงานนะครับ โดยที่นะครับอันดับแรกนะครับเรามาดูตรงนี้ครับ setting ครับ setting นะครับจะประกอบด้วยนะครับการเซตค่านะครับดึงค่าจากตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเอามาใส่ตรง ตรงนี้นะครับบรรทัดนี้เลยนะครับนี่ตรงนี้เลยคุณสามารถทำเป็น dropdown ได้นะครับ นะแล้วนี่เรามาเซตตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นตัวนะครับในเรื่องของการเซตค่าต่างๆนะครับที่ทำให้นะครับระบบใช้งานได้นะครับไม่เป็นชีตนะครับ temp folder นะครับแค่นี้เลยครับ เมื่อคุณครูเซตแบบนี้เสร็จนะครับคุณครูนะครับก็ไปนะครับกดที่นะครับ deploy นะครับก็การทำงานได้ใช้งานได้ครับ แล้วก็กดให้ทุกคนใช้งานได้ครับ เมื่อเรากดนะครับเราจะได้ลิงก์แบบนี้มานะครับ ครูก็คลิกไปดูครับนี่หน้าตาของระบบนะครับ ก็จะประกอบด้วยอย่างนี้เลยนะครับอ่าเมื่อนะครับมีการบันทึก นะครับนี่ผมก็เลยนิดนึงนะครับ เวลานะครับจะ ขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ไม่ต้องกรอกในเรื่องของอข้อมูลนะถ้าไม่เรียบร้อยนะครับ ก็กรอกไปเลยนะครับ ว่าลืมอะไรนะครับ ทีนี้ครับเราก็มาเลือกภาพครับ ผมก็เลือกภาพสัก เลือกสัก รูปภาพนะครับ เราจะเลือกกันสี่รูปภาพนะครับ เมื่อเราเลือกภาพเสร็จแล้วนะครับ ก็เราก็กดบันทึกข้อมูลนะครับ ระบบนะครับ ก็จะทำการบันทึกนะครับ โดยนะครับจะใช้เวลาในการบันทึกประมาณนะครับหนึ่งนาที เมื่อบันทึกเสร็จแล้วนะครับ ระบบก็ทำการเนี่ยบันทึกเสร็จแล้วนะครับ ครูสามารถนะครับออกจากหน้านี้เลยก็ได้นะครับ ถ้าคุณครูไม่ออกครูสามารถรอนะครับ จนกว่า พี ดี เอฟ จะสร้างเลยก็ได้นะครับ หรือครูจะออกไปเลยก็ได้นะครับ ระบบนะครับก็จะทำการนะครับสร้างนะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับ นี่ตรงนี้แถวนี้นะครับ ระบบก็จะทำการสร้าง พี ดี เอฟ นะครับให้อัตโนมัติต้องรออยู่ รออีกสักครู่หนึ่งนะครับ ระบบก็จะทำการสร้างตัวนี้ให้นะครับ นี่ขึ้นมาแล้วครับ อันนี้ก็นะครับจะเห็นไหมครับ ระบบก็จะทำการนะครับสร้าง พี ดี เอฟ สำเร็จแล้วแล้วกดตกลงครับ เราส่วนเราไปดูนะครับในเรื่องของ Data Table บ้างนะครับ เมื่อเรากดนะครับ Data Table นะครับ ก็จะแสดงนะครับในในส่วนของ เรา refresh หนึ่งครั้งครับ กด Data Table ครับปึ้งเสียข้อมูลนะครับที่เรากรอกมาเมื่อกี้นะครับ เห็นไหมครับ อ่าคุณครูนะครับสามารถคลิกดูรูปภาพนะครับ รูปภาพที่เราอัปโหลดเมื่อกี้นะครับ หรือคุณครูอยากจะดูเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ก็ได้นะครับ พี ดี เอฟ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะเห็นไหมครับ ก็จะประกอบด้วยสี่รูปภาพนะครับ การตรวจหอนอนนะครับ ทีนี้ครับเราก็มาดูเรื่องของการแก้ไข อันนี้จะมีเรื่องของการแก้ไขครับ ถ้าเรียบร้อยหรือว่าแก้ไขแล้วครับ ก็กดบันทึกได้เลยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ครับจะเป็นตัวที่นะครับลบข้อมูลนะครับ แล้วตัวนี้ครับจะเป็นในเรื่องของการยืนยันการสร้าง พี ดี เอฟ อีกรอบ ถ้าสมมุติเกิดปัญหาว่า พี ดี เอฟ ไม่สามารถทำงานสร้างได้นะครับ ก็มาเราก็จะมากดตรงนี้เพื่อสร้างนะครับ ทีนี้ครับเราลองเลือกเดือนนี้นะครับเรานี้เห็นไหมครับเราเลือกหอนอนครับมันก็จะทำการปริ้นได้เลยนะครับนี่มันก็สรุปให้เรียบร้อยนะครับ ว่าวันนี้นะครับ มีกี่วันนี้มีมีมีอะไรบ้างนะครับ ส่วนการแจ้งเตือนครับระบบนะครับก็จะไปแจ้งเตือนในเทเลแกรมนะครับ ก็จะเป็นรูปภาพให้นะครับ นี่เลยแบบนี้เลยนะครับนี่สามารถแจ้งดูในเทเลแกรมได้เลยนะครับ ก็จบขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ